ครับตอนเช้าๆคือเก่าปกติ เอ่อออกพาเบิงพี่เบิงน้องเลี้ยงกุ้งทางบ้าน
ขายของ
เมื่อนี้บัวบานครับบัวบานครับออกมาทางบัวบานเอ่อมาเบิงกุ้ง
แก้วออกไปไล่ ยายก็บ่ไล่
เอ่อพี่น้องเฮาฟังทาง
จัดของแล้ว
บ้านเชียงงามครับมาเบิงใส่ปกติตอนเช้าๆครับ เอ่อฟังตรงขามเฮาก็ยัง ปูเข่ากันอยู่แต่หน้าเข่า ฟังทางลุม ใส่เคียน ลำเปล่าลงไปแถว ข้างลำเปล่าก็ถือว่าถ่วมเยอะอยู่ครับ ผมซูมให้เบิ่งครับ
น้องนี่จังบ่มีป่าเนาะ
ผมซูมให้ดูครับ
น้องมันมันมันอยู่ใกล้น้ำนี่ ใกล้น้ำสูง
น้องนั่นมันเป็นน้องน้ำนั่น
เออน้องมันเป็นน้องน้ำ
นี่ครับ การจับตอนเช้าๆลากครับเป็นพี่น้อง เออเอิ้นกันมาผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ยบ่เลี้ยงเนี่ย ก็มาลากเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เคยใส่ เดี๋ยวลากเข้ามาจังใดฮอดตอนคัดใส่ผมก็ลงไปเบิ่ง เอ่อพูดคุยว่าตอนเนี้ย ไปได้จังใดมาจังใดครับในกลุ่มเฮากับปกติครับก็มีออกเป็นประจำทุกมื้อ เอ่อจัดสรรกุ้งทางกาฬสินธุ์ออกสู่ตลาดครับ เพื่อเป็นการรองรับ ทางคนเฮ็ดร้านอาหารหรือขนส่งลูกหลานที่ไปเรียน เอ่อเรียนสั่งได้ได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเนาะผู้ใดเพิ่นไอ้ผ่านผมมาเอ่อไว้ใจเสียใจฟังทาง A.s.ฟาร์ม กลุ่มกาฬสินธุ์ที่หลักๆในกลุ่มของผมก็ใช้สายพันธุ์หรือ ผู้ดูแลลูกกุ้งพี่ก็คือทางฟาร์มณัฐพัฒน์ฟาร์มหรือลูกกุ้งพารวยครับเป็นผู้ ดูแลครับ ดูแลว่าเอ่อการติดการยังนี่ก็ต่อไปกับทางบริษัทอาหารเพิ่นก็สิลงมาเบิ่งเรียง อ่าเฮ็ดค่าน้ำ ก่อนลงกรุงที่เฮ็ดจังได๋ให้ติดที่ก่อนครับ ตอนนี้บ้านเฮายังบ่ทันเข้าใจกันอยู่ เอ่อยังปองโพดก็มีเฮาเว้ากันปองโพดก็มี แต่อยากให้นักวิชาการเข้ามาบอกมากล่าวเพื่อให้หยิบไปใช้ได้ อ่าว่าจังไดครับเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งครับบัดนี้เอา ไปเบิ่งละ กลุ่มพี่น้องเฮา นี่ครับกลุ่มพารวยนี่ออกเป็นประจำทุกเมื่อออกสู่ตลาดในกลุ่มของเฮา
มันไปเค็งขึ้นมาตัวใหญ่เถอะ
เออ เออจังตัวจังสิครับผมสิจับให้เบิ่ง อ่าการจับใส่ก็เขามาบอกพี่บอกน้องสิละครับ เออ จับใส่จังซี่ อะไรเมื่อกันนะเออนี่จังซี่ จับเบิ่งจังซี่ผมก็เบิ่งกุ้งเนี่ย ตัวละขีดครับ ตัวละขีด ใส่ร่วมก็จังเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับครับเอาอันนี้เพิ่นกะ
เอาไปไงไปครับไป
เรียกเทกะละมัง ครับ
บอกพี่น้อง พี่น้องเอ้ยกะละมังผู้ขาบอก
เออ
มันออกแมงจังบอก
เอาน้ำใส่น้ำเด้งสั่นละนี่ครับเขามาเบิ่งเป็นปกติมีการลดน้ำลง
กระมังใส่เดียวกันเนาะ
เออแล้วก็ ตากมาเรียกใส่กระมังเฮาครับจะมีกิ๊กโกบ้างครับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันต้องออกไป เรียกไปเรียกทีละโตทีละโตครับตั้งพี่ เอ่อเสน่ห์ของกุ้งกาฬสินธุ์เฮาก็คือเก่าครับ อืม ปลอดสารพิษเป็นหลักครับ ปลอดสารพิษเลี้ยงบ่ใส่ยาใส่หยัง ครับถ้าการเลี้ยง ใหญ่ตาม เอฟ ที อาร์ ของอาหารแต่ละบริษัท อัตราแลกเนื้อหรือการว่างอาหารเนี่ยครับ
ไปเสียแล้วตัก
หลักๆตอนนี้ผมจะขอว่าดูแลเลี้ยงอัตราการเลี้ยงตั้งแต่ แต่ละแปลงหน้าว่าต้องเลี้ยงประมาณใดจังใด
อย่าเท่เด้ออย่าเท่เด้อเราเสียนอันเอาไปเท่น้องไง
เออแล้วก็เลี้ยงใส่
คุ้มเดี๋ยวเรียก
แล้วก็เลี้ยงว่าฤดูมันเลี้ยงไปไงใส่หยังครับ
เอาแล้วสิล่าง
นี่ครับลูกกุ้งพระรวยเฮา
ล่างลงกู
เป็นตัวผู้เป็นตัวผู้เกือบ
ล่างมันตัวใหญ่เนาะ มันตัวใหญ่เด้ มันเกียบเบิดเลยนี่เจ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ครับ นาทีบัตรนี้ก็คือการจับความแข็งแรง
เท่ทอนใส่กัน
ความแข็งแรงครับความแข็งแรงที่จะออกสู่ตลาดครับ
ไม่ทุกจัก
คือว่าง่ายเลยสิ
บ่ได้มีหยังกันแล้วน่าจะควบคุมใจให้เสมอเพราะว่า
บอกง่ายๆตัว
ครับ
ก็ตื่นทุกจักหันตื่นหมดเลย
นี่ครับมาเบิ่งในมือพี่น้องเฮาเรียกนี่ครับ เรียกคือมือครับจังซี่
ล่างห้าพระเจ้าอีกเลย
ครับเรียกตัวงามๆครับตัวแข็งแรงเสมอเสมอครับ ครับสั่งได้ได้ทีมส้นเฮา เรียกเรียบร้อยแล้วเอาไปค้างร้อยน้ำไว้บัดนี้ก็สิรอขนส่งพี่น้องเฮา
เออเอา เอามาตัก
ครับเอา นี่แหละครับ ซอยกันกะ ในบ้านไปเฮานี่ละ งามหอดผู้นี้ก็ได้มาซอยกัน ครับ ครับเอาจับให้เริ่มครับจับให้เริ่ม
อ้วนคัก
เออบัดนี้ก็เอานี่แล้วก็สิทอดไปร้อยน้องนึงน้องนี่ก็สิขวมเพื่อจะลงลูกกุ้งที่ครับ ที่ที่ลงทุกช่วงนี้สิบเอ็ดตัวใหญ่ใส่ขายอีหยังนี่คือการวางแผน ก็สิใหญ่ใส่เมษาเฮาบัดนี้ครับเพื่อให้เต็มที่ในเวลาอาจจะติดหนาวบ้าง
ข้างกันเนาะ
ครับอ่าครับนี่ครับก็เก็บใส่เข่งใส่ตาสิละครับ
เจ้าไปยืนน้องเบิด ตัวใหญ่กว่า
เอาครับบัดนี้ก็
เดี๋ยวลงเนาะ
รอขึ้นขนส่งครับบัดนี้ก็สิรอพี่รอน้องครับมา
ใหญ่ใส่
ถูกร้านขึ้นขนส่งครับเป็นเข้าไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับมีการตวงสั่งครับเพื่อจะได้ ตามยอดที่เพิ่นเพิ่มเติมมาครับ เป็นยังไงครับ เอาครับเอาไปเทค้างไว้ครับบัดนี้ก็ค้างร้อยน้ำไว้ ให้ความแข็งแรงครับ อืม อืมนี่ครับ เออเออปลดออกเออขังให้น้ำไหลจริงๆครับเพื่อรอขนส่งเออให้แข็งแรงให้รอขนส่งนี่ครับต้องดีเทขังไว้ครับ กดฝาลงจังน้อยก็ได้ครับมันบ่หนักเออ ครับเออรอขนส่งแล้วครับบัดนี้ขังไว้จ้ะน้ำไหลกับไว้ขาดออกครับกุ้งนี่ห้ามไม่ขาดออกการลากแต่ละข้างเฝ้ามาครับ ครับ โอ้สวยๆครับ นะครับเป็นลูกกุ้งพาลูไว้ครับ ครับล่อรถละบันครับเอากาจิไปลากมาใส่เพิ่มเติมอีกครับเอาจังไปเบิ่งกันคัดอีกข้างครับ ครับบัดนี้ก็เริ่มขึ้นขนส่งครับบัดนี้อ่าดึงมาดึงมา
ให้บอกเจ้าของมาเตรียมพร้อม
เออ เออตากไว้ก่อนจังแก้เสียกเออ ยังพอเอาแล้วนี่จังเฮ็ดไม่ก็ได้เออ
เรื่องนี้ไหม
ครับเอาบัดนี้เริ่มขึ้นขนส่งเฮาแล้วครับบัดนี้
เอาก่อน
ไฟเท่นะไฟเท่นะเอาสี่สิบได้บ่เนี่ย
ได้ได้เออสี่สิบโล ครับไม่ใช่นะครับแต่ เป็นสายพันธุ์นกกรุงพระรวยครับครับ อ่า เออนี่ครับตัวเสียตัวอ้วนครับตัวละขีดครับตัวละขีดเออ อ่าเอาครับเริ่มออกขนส่งเฮามีประจำทุกมื้อครับ เริ่มขึ้นขนส่งมียอดเข้ามาเรื่อยๆ เอา ครับ
ว่ามันกินหมดหรือว่า
นี่ลูกค้าร้านอาหารเพิ่นสั่งเข้ามาผมก็เข้ามาเบิ่งหน้างานตอนเช้าๆไล่สดครับบัดนี้ก็คือการขึ้นขนส่งแล้วครับ อ่าจังสิเบิ่งขึ้นอีกครั้งเนาะครับ เริ่มขึ้นขนส่งทุกวันครับเออ ที่ตลาดห้าทุกวัน
ขึ้นลงแล้ว
ลูกกุ้งพารวย ทีมงานเฮ้าออกสู่ตลาดนี่ป้อนออกสู่ตลาดทุกวันที่ร้านอาหารขนส่งน้องน้องลูกหลานเพิ่นไปเรียนส่งครับ อ่านี่รองรับตลอดครับ
หนีบมือ
เอา ไหนสนใจจังใดสนใจทีมงานเฮาอยากได้ลูกกุ้งพารวยไปล่องขายเบิ้งหรือร้านอาหารกะ ติดต่อสอบถามมาได้
เดี๋ยวหาหมูแล้วกัน
ครับอ้าว
แล้วบัดตีนย้อนว่าเราหนีบมือได้เนี่ย
นะครับครับคอยเทลงเออครับเอามียังจังใดติดตามสอบถามผมได้มีกินมีเบอร์ไว้ข้างหลังนะครับ ขอบคุณครับ
ติดคนครับ